ดีค่ะ นักเรียนชั้นป.2 นะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์เราจะมาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ในหน้าที่ 73 นะคะ เริ่มต้นที่หน้า 73 นะคะ เดี๋ยวเด็กๆเปิดตามคุณครูนกเลยเนาะ เรื่องความสัมพันธ์ของการบวกและก็การลบนะคะ ความสำคัญของการบวกและก็การลบ เขาบอกเติมตัวเลขแสดงจำนวน โจทย์ชุดนี้ไม่ต้องคำนวณแต่ให้เด็กๆฝึกดูความสัมพันธ์นะคะ ฝึกดูความสัมพันธ์ เดี๋ยวคุณครูจะทำตัวอย่างที่ 1 ให้ดูก่อนนะคะ เด็กๆมาดูตัวอย่างความสัมพันธ์ของการบวกกับการลบกันค่ะ ตัวตั้งกับตัวบวก ได้เท่ากับผลลัพธ์ แล้วทีนี้ช่องที่หายไปอะไรที่ลบกับตัวบวก แล้วจะได้เท่ากับตัวตั้ง นั่นก็คืออะไรคะ ผลลัพธ์นั่นเอง เห็นไหมเราก็เติม 565 ลงไป นี่ง่ายมาก หรือ 565 ลบกับอะไรได้เท่ากับตัวบวก นั่นก็คือลบกับตัวตั้ง 340 งงไหมคะ งงไหม ข้อนี้ไม่ต้องคำนวณอะไรเลย แค่สลับข้างกันไปมาเฉยๆ เอาใหม่นะคะ ตัวตั้งบวกกับตัวบวก เท่ากับผลลัพธ์อะไรที่ลบกับตัวบวก แล้วเท่ากับตัวตั้ง นั่นก็คือผลลัพธ์เอาผลลัพธ์มาใส่ช่องนี้นะคะ 653 แล้วอะไรที่ลบกับตัวตั้งได้เท่ากับตัวลบก็คือ 497 อะไรคะ นั่นก็คือ 653 คือตัวนั่นเอง เอาใหม่ เอาใหม่ ข้อ 3 ดูข้อ 3 นะ 308 บวกกับอะไรเท่ากับผลลัพธ์ 308 บวกกับอะไรเท่ากับผลลัพธ์เราไม่รู้ เรามาดูตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่รู้อีก อะไรลบกับ 308 เท่ากับ 571 แสดงว่าเราต้องมาหาตัวบวกก่อน ตัวบวกคือตัวนี้ใช่ไหมคะ โดยเรามาดูความสัมพันธ์จากที่เขากำหนดให้ ตัวไหนที่เขากำหนดให้คือตัวข้างหลังสุดใช่ไหมคะ ข้างหลังสุดเขากำหนดให้เราก็มาใส่เลยนะคะ เราก็มาใส่เลย เรามาดูว่า 308เรามี 308 แล้ว เรามี 571 แล้ว ดังนั้นตัวที่เราไม่มีคือ 879 เราก็เติม 879 ลงไป แล้วข้างบนล่ะ 308 บวกกับอะไรถึงได้ 879 ตัวไหนที่เราไม่มีคือ 579 เห็นไหมคะ ได้คำตอบแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ อะไรบวกกับ 270 เท่ากับ 594 แสดงว่ามันต้องมี ตัวตั้ง ตัวตั้งเราหายไป เรามาดูตัวที่มันสมบูรณ์คือตัวนี้นะคะ 594 ลบ 270 เท่ากับ 324 อะไรเป็นตัวตั้ง อะไรเป็นตัวบวก อะไรเป็นตัว เป็นผลบวก อะไรเป็น ตัวที่หายไปนะคะ เราก็มาดู 270เรามีแล้ว 594 เรามีแล้วตัวนี้ ตัวที่เราไม่มีคือ 324 เราเขียนลงไปเลยค่ะ 324 324 นะคะ ทีนี้บรรทัดที่ 2 594เรามีแล้ว 270 เรามีแล้ว แต่เราหายตัวไหนหายไปคะ 324 หายไป เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้ดูนะคะ มาต่อข้อที่ 5 ที่ 6 กัน ข้อที่ 5 ที่ 6 794 บวก 215 เราต้องหาผลลัพธ์ไหม เราไม่ต้องมาหา เรามาหาบรรทัดที่มันสมบูรณ์ คือบรรทัดนี้นะคะ เรามาดู เรามี 784 215 แต่ตัวที่เราหายไป ตัวที่เราไม่มีคืออะไรคะ 999 เราก็ใส่ลงไป ฟึบ จากนั้นบรรทัดที่ 3 999 เรามีละ 215 เรามีแล้ว แต่เราไม่มี 784 เราก็ใส่ไป นะข้อสุดท้ายค่ะเด็กๆ อันไหนที่บรรทัดที่มันสมบูรณ์คือบรรทัดนี้ใช่ไหมคะเราก็มาดู 416 บวกกับ 554 ได้คำตอบได้คำตอบคือตัวนี้นะคะ 970 ต่อไปบรรทัดที่ 3 970เรามี 970 เรามี 554เราก็มี แต่เราไม่มี 416 เราก็เติมลงไป ทีนี้เด็กๆมาดูว่ามันคือความสัมพันธ์อะไรนะคะ ตัวตั้ง ตัวบวก ผลลัพธ์ นะคะ ตัวตั้งบวกกับตัวบวกเท่ากับผลลัพธ์ ทีนี้ถ้าเราจะหา ตัวบวก ถ้าเราต้องการทราบตัวบวก เราต้องการทราบตัวบวก เราก็เอาแค่ผลลัพธ์ ตั้ง ลบด้วยตัวตั้ง นะคะ หรือเราต้องการแค่ตัวตั้ง หรือเราต้องการแค่ตัวตั้ง เราต้องการแค่ตัวตั้ง เราก็เอาผลลบ ตั้ง ผลลัพธ์อะค่ะ ผลลัพธ์หรือผลลบอันเดียวกันนะคะ ผลลบผลบวกนะคะ ผลลัพธ์ เราจะใช้คำว่าผลลัพธ์ ลบกับ ตัวบวก เราก็จะได้ตัวตั้งนั่นเองนะคะ ทีนี้เราไปต่อกัน นะหน้าที่ 74 75 74 75 เขียนความสัมพันธ์ของการบวกแล้วก็การลบต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะคะ ต่อเนื่องจากเมื่อกี้เห็นไหมคะ240บวก250เท่ากับ490แล้ว เขาต้องการหาตัวลบเห็นไหมตัวบวก250เนี่ยก็มีค่าเท่ากับตัวผลลัพธ์เนี่ยลบด้วยตัวตั้งหรือตัวตั้งเนี่ยจะหาค่าได้ก็เท่ากับผลลัพธ์ลบด้วยตัวบวกนั่นเองนะคะเป็นความสัมพันธ์ ทีนี้อันนี้เหมือนกันเราไม่ต้องคำนวณอะไรเลยทำได้ง่ายๆนะคะ หน้านี้ข้อที่1 625บวกกับ170 125เท่ากับ750ทีนี้เราก็มาหาตัวตั้งก่อนหรือตัว บวกก่อนก็ได้นะคะ จากในนี้นะคะเขาหาตัวบวกก่อนแล้วเขาก็หาตัวตั้งเนาะเราก็750ลบ750เราจะเอาผลลัพธ์มาลบตัวใดตัวหนึ่งของตัวนี้นะคะ ครูนกจะลบ625ก่อนลบตัวแรกก่อนนะคะก็เท่ากับ125หรือไม่ก็ลบ125ก่อนแล้วก็เท่ากับ625เห็นไหมคะ ต่อไปข้อที่2นะคะข้อที่2เราก็เอาผลลัพธ์มาเลย952นะคะ เขียนเลย952ลบตัวตั้งก่อน570ก็จะเท่ากับอะไรคะ ตัวบวกนะ382อันนี้ก็ลบ382เท่ากับตัวตั้ง โอเคทันไหมคะ ทันไหมเอ่ยต่อไปข้อ3ข้อ4ข้อ3ข้อ4นี่คุณครูพาทำทุกข้อเลยนะคะเนี่ยเด็กๆต้องดูวิดีโอคุณครูด้วยนะ ข้อ3เนี่ย แสดงว่าตัวที่มาข้างหน้าเนี่ยจะต้องเป็นผลลัพธ์ใช่ไหมคะผลลัพธ์888ตัวตั้งเราต้องเป็น570บวกกับ318ต่อไปอันนี้ก็888ลบกับ318เท่ากับตัวตั้ง ไปเลย ต่อไปข้อที่4เขามีบรรทัดสุดท้ายให้เราไปทำบรรทัดแรกก่อนเนาะ ผลลัพธ์ต้องเป็น482ใช่ไหมคะ ตัวตั้งเราจะเป็นค่ามาก หรือ เราจะเป็นค่าฝั่งนี้นะคะ ค่าผลลัพธ์ของตัวลบนะคะ 370 บวก 112 ต่อไปบรรทัดที่ 2 ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ 482 ลบ 370 เท่ากับ 112 นั่นเอง โอเคค่ะ ทันไหมคะ 2 ข้อสุดท้าย ผลลัพธ์ก็คือ 581 ตั้ง ลบด้วยตัวตั้ง 345 เท่ากับ ตัวบวก 236 บรรทัดที่ 3 ก็ผลลัพธ์ 581 ลบกับตัวบวก 236 คำตอบก็จะเป็น 345 คือตัวตั้งนั่นเอง ส่วนข้อที่ 6 นะคะเด็กๆเรามาดูผลลัพธ์ของเราคือ 320 ตัวตั้งของเราคือ 121 บวกกับ 199 ได้แล้ว ทีนี้บรรทัดที่ 3 ล่ะคะ 320 ตั้ง ลบกับ 199 เท่ากับ 121 เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆทันไหมเอ่ย เด็กๆดูคุณครูไหม ต่อไปหน้าที่ 75 นะคะ วันนี้เรามีถึง 77 นะคะ เด็กๆตั้งใจดูด้วยนะ หน้าที่ 75 เนี่ย การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็การบวกและประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ การหาค่าตัวไม่ทราบค่าของการบวกและก็การลบนั่นเองนะคะ เรามาดูความสัมพันธ์กัน นี่คือตัวอย่างเนาะ 250 บวกกับ ช่องว่างเท่ากับสี่เหลี่ยม ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและก็การลบ ก็เอาผลลัพธ์ตั้งลบด้วยตัวตั้งเท่ากับตัวบวก หรือเอาผลลัพธ์ตั้งลบด้วยตัว บวกเท่ากับตัวตั้งนั่นเองนะคะ สลับกัน ทีนี้เรามาดูดังนั้น เขาใช้ความสัมพันธ์มา ดังนั้น 250 บวกกับ 150 เท่ากับ 400 หรือตัวนี้เหมือนกันนะคะ อะไรที่บวกกับ 100 เท่ากับ 300 เราก็มาหาความสัมพันธ์นะก็เอา 300 ลบกับ 100 ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ 200 เท่ากับช่องว่างบรรทัดที่ 2 ก็เท่ากับ 200 ดังนั้นเอา 200 มาเติมลงในช่องว่างเนาะ เรามาดูตัวอย่างเสร็จแล้วเรามาดูแบบฝึกหัด ข้อที่ 1 220 บวกกับ อะไรเท่ากับ 640 อยากรู้คำตอบเราก็มาหาความสัมพันธ์ 640 จากเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ 640 ตั้งลบด้วย 220 เท่ากับช่องว่าง เราก็หาผลลัพธ์เลย ช่องว่างเนี่ยคือคำตอบเท่าไหร่อะฝึกลบเลขในแนวนอนนะคะ ฝึกลบเลขในแนวนอน 0 ลบ 0 ได้ 0 4 ลบ 2 ก็ได้ 2 6 ลบ 2 ก็ได้ 2 6 ลบ 2 ก็ได้ 4 ก็ตอบ 420 ดังนั้น 220 บวก 420 เท่ากับ 640 นั่นเองนะคะ ข้อ 2 อะไรที่บวกกับ 241 เท่ากับ 500 อยากรู้ตัวตั้งแล้วก็ผลลัพธ์มา 500 มา ลบด้วยตัวบวก 241 เท่ากับช่องว่าง แล้วคำตอบบรรทัดที่ 2 แล้วก็ไปหาโดยการลบเลขในแนวนอนนะคะ 0 ลบ 1 ไม่ได้ไปยืมไปยืมไปยืมเหลือ 4 ทุกตัวเป็น 9 เป็น 10 สุดท้ายเป็น 10 อ่ะ 10 ลบ 1 ได้แล้ว 10 ลบ 1 เหลือ 9 9 ลบ 4 เหลือ 5 4 ลบ 2 ก็เหลือ 2 ตอบ 259 259 เขียนลงไปนะจ๊ะ ดังนั้น 259 บวกกับ 241 เท่ากับ 500 ค่ะ ต่อไปข้อ 3 ข้อ 4 นะคะ 2 ข้อสุดท้าย อะไรบวกกับ 235 เท่ากับ 428 เราอยากรู้เราก็เอาผลลัพธ์มาก่อนเลย 428 ลบ 235 เท่ากับช่องว่าง เท่ากับช่องว่าง ดังนั้น 428 ลบกับ 235 เท่ากับอะไร หาคำตอบค่ะ 8 ลบ 5 เหลือ 3 2 ลบ 3 ไม่ได้ 2 ไปยืม 4 4 เหลือ 3 2 กลายเป็น 12 12 ลบ 3 ได้เท่าไหร่คะ 12 ลบ 3 3 ไว้ในใจ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ก็เหลือ 9 นะคะ เหลือ 9 จากนั้น 3 ลบ 2 เหลือ 1 ตอบ 193 นั่นเองจ้า ข้อสุดท้ายค่ะ 700 บวกอะไรเท่ากับ 1,000 ใช้ความสัมพันธ์ผลลัพธ์ตั้ง ลบด้วย 700 เท่ากับช่องว่าง ดังนั้น 1,000 ลบ 700 ข้อนี้ง่ายมากเลย 0 ลบ 0 ได้ 0 ลบ 0 ได้ 0 10 ลบ 7 ก็เหลือ 3 นั่นคือเหลือ 300 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวก็เขียนลงไป ดังนั้น 700 บวกกับ 300 เท่ากับ 1,000 ทันไหมเอ่ย ต่อไปหน้าที่ 76 หน้า 76 ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกแล้วก็การลบหาคำตอบอีกเหมือนเดิมนะคะ เมื่อกี้เป็นการหา ตัว ตั้ง ใช่ไหมเป็นการหาตัวตั้งกับ ตัวบวกทีนี้สัมพันธ์การลบก็จะเป็นการหาตัวตั้งกับตัวลบนั่นเองนะคะก็จะใช้ความสัมพันธ์นะคะใช้ความสัมพันธ์ที่ เหมือนกันคล้ายๆกันนะคะดูตัวอย่าง650 650ลบอะไรเท่ากับ250แล้วใช้ความสัมพันธ์การบวกแล้วก็การลบก็เอา650ตั้งลบกับผลลัพธ์ก็จะเท่ากับตัวลบนั่นเองนะคะก็หาคำตอบ แต่ถ้าหากว่าอะไรหรือช่องว่างเนี่ยลบกับ200เท่ากับ100ดังนั้นเวลาเราจะหาตัวที่อยู่ข้างหน้านะคะเราก็แค่เอามาบวกถ้าเราจะหาตัวที่อยู่ข้างหลังเอามาลบหาตัวที่อยู่ข้างหน้าเอามาบวกเรามาดูวิธีการทำกันดีกว่า ข้อที่1เนี่ยเราต้องการหาตัวข้างหน้าใช่ไหมคะจะเหมือนกันกับตัวอย่างนี้นะคะเราก็เอาผลลัพธ์มา280ตั้ง บวกกับ520บวกกับ520ได้เท่าไหร่บวกแน่นอนได้เท่ากับช่องว่างเนาะต่อไปแล้วก็มาบวกแน่นอน0บวก0ก็ได้0 8บวก2เป็นเท่าไหร่คะ8แล้ว9 10ก็เป็น10ใส่0ทด1 2บวก5เป็น7บวกอีก1เป็น8อ้าวได้800ค่ะเด็กๆนั้นคำตอบจึงเป็น800 800ลบ2 520เท่ากับ280นะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็น800นะคะ เด็กใส่ตามคุณครูนะตัวหนังสือคุณครูค่อนข้างใหญ่เพราะว่าหัวปากกาคุณครูมันค่อนข้างใหญ่เนาะทีนี้เรามาดูข้อที่2กัน ขอขยายแล้วกันนะคะเด็กๆจะได้พอเนาะ แล้วตัวนี้ล่ะคะ240ลบอะไรเท่ากับ90ข้อนี้อยากรู้คำตอบก็เอาตัวตั้งมาก่อนเลย ลบกับผลลัพธ์ฟึบเท่ากับช่องว่าง จากนั้น240ตั้งลบผลลัพธ์ เท่ากับลบกันค่ะ0ลบ0ได้0 4ลบ9ไม่ได้ไปยืม2 2แล้ว1 4กลายเป็น14 14ลบ9 9แล้ว10 11 12 13 14ก็เหลือ5 1ไม่มีชักมาเป็น150นั่นเองนะคะดังนั้น240ก็ลบ150เท่ากับ90นะจ๊ะ ต่อไป 1,000 ลบอะไรเท่ากับ700 1,000 ลบอะไรเท่ากับ700ใช้ความสัมพันธ์ค่ะ ใช้ความสัมพันธ์นะคะ1,000 ตั้ง ลบ700จะได้ช่องว่างที่มันหายไป ดังนั้นหาผลลัพธ์เลยค่ะ 1,000 ลบ700 ง่ายมากเลย 0 0 0 10 ลบ7ก็เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ 3 ใช่ไหมก็กลายเป็น300ใส่0ไป ดังนั้นช่องว่างนี้เป็น300นะจ๊ะ ต่อไปข้อที่4เขียนเหมือนกันค่ะ อะไรลบ150เท่ากับ450นะคะ ถ้าเราอยากรู้ตัวข้างหน้าเราก็ไปบวกโดยผลลัพธ์ตั้ง บวกกับตัวลบ150เราก็จะได้ตัวบวกนั่นเองนะคะเอาหาผลลัพธ์กันค่ะ0บวก0ได้0 5บวก5เป็น10ใส่0ทด1 5บวก4บวก1เป็น5บวกอีก1เป็น6ดังนั้นช่องว่างคือ600นั่นเองนะคะช่องว่างคือ600ต่อไปโยงเส้นจับคู่หน้าสุดท้ายแล้ว โยงเส้นจับคู่หน้าสุดท้ายแล้วนะคะ หน้านี้นะให้เด็กๆหา